สวัสดีครับผมน้าชาตินะครับ จากเพจคนชงเหล้า ซึ่งคิดว่าน้องๆหลายคนที่ติดตามกันมาก็น่าจะพอรู้จักกันบ้างละ ก็ตามที่ให้สัญญาไว้ว่าถ้าแฟนคลับครบ 1,000 คนเมื่อไหร่ เราจะมาทำ YouTube กัน อันนี้ก็ตามสัญญาละแฟนเพจของน้าเกิน 1,000 คนแล้ว ทีนี้ก็เลยจะมาอัปเดตคอนเทนต์ต่างๆ เป็นไฟล์วิดีโอ ให้ดูกันได้ง่าย ๆขึ้น เข้าใจกันง่ายขึ้น ซึ่งเมื่อก่อนก็ทำคอนเทนต์เป็นข้อความมาตลอด ซึ่งก็มีเสียงตอบรับมาค่อนข้างดีพอสมควรในระดับหนึ่ง แต่น้องๆอีกกลุ่มหนึ่งก็อยากจะดูอะไรที่มันง่ายเข้าใจก็คือวิดีโอก็เป็นคำตอบ ทีนี้ YouTube ของน้าก็จะเริ่มเข้ามาเปิดตัวอย่างเป็นทางการปลายเดือน น่าจะประมาณปลายเดือนเมษายนนี้ ภาษาอังกฤษกับคนไทยมันเป็นยังไง ทำไมพวกเราไม่ค่อยกล้าที่จะพูด ไม่ค่อยกล้าที่จะออกเสียง ทั้งๆที่เด็กที่เรียนมามีองค์ความรู้ตรงนี้กันครบทุกคน มีความเข้าใจในเรื่องไวยากรณ์ มีความเข้าใจในเรื่อง tense ต่างๆ ซึ่งเรียนมาแล้ว ศึกษามาแล้ว รู้มาแล้ว แต่พอถึงบทที่จะให้พูด ให้ดึงออกมาใช้ สิ่งต่างๆเหล่านั้นกลับไม่สามารถดึงออกมาได้ ตรงเนี้ยที่เราจะมาคุยกันน้าจะสอนจะบอกกล่าวจากประสบการณ์ของตัวน้าเอง ซึ่งไม่เคยได้รับโอกาสในการศึกษาเชิงลึกของภาษาอังกฤษ แต่ณเวลาเนี้ยกล้าพูดได้เต็มปากว่าเราสามารถใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร และในการสอนสื่อสารทำความเข้าใจ และหรือแม้กระทั่ง เพราะว่าหน้าที่ของน้าเองก็คือต้องทำการ training ทำการสอนฝรั่งต่างชาติ ทั้งลูกน้องในองค์กร และก็ลูกน้องของน้าเอง ซึ่งเราก็จะจัด training ของเราเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ซึ่งภาษาที่ใช้ในระหว่างช่วงการ training มันก็จะต้องเป็นภาษาอังกฤษที่ค่อนข้างจะเป็นทางการนิดนึง อาจจะไม่ถึงกับเป๊ะว่าทุกอย่างต้องถูกต้องตามหลักการทุกอย่าง แต่ต้องเป็นภาษาในการสื่อสารที่ฟังได้แบบไม่ขัดหู ที่พูดออกไปแล้วทุกคนฟังเข้าใจหมด มองเห็นภาพหมด นี่คือการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารแต่ทีนี้ภาษาอังกฤษมันก็จะมีอีกเลเวลหนึ่ง อย่างตัวน้าเองก็จะต้องมีการ meeting ต้องมีการ conference กับทาง Head Office ต้องมีการออก memo ต้องมีการส่งอีเมล ต้องมีการตอบอีเมล ซึ่งในภาษาเขียน จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องใช้ความรู้ตรงนั้นให้มันถูกต้องเพิ่มมากขึ้นไปอีก แต่ตรงเนี้ยเราจะไม่มาเจาะลึกตรงนั้น สิ่งที่กำลังจะทำ สิ่งที่กำลังจะบอกกำลังจะสอน คือการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารให้ได้ในระดับเบื้องต้น ที่เหลือหลังจากน้องๆทุกคนได้ฝึกการใช้ภาษาอังกฤษตรงนี้ ได้มีความมั่นใจตรงนี้ สามารถพูดสื่อสารได้ในระดับหนึ่งแล้ว ที่เหลือ มันอยู่ที่ว่าเราจะเอาไปต่อยอดได้ดีแค่ไหน เราจะพร้อมที่จะศึกษามันต่อไป จะพัฒนามันต่อไป หรือเราจะเอาแค่ตรงนั้นพอ แต่อย่างน้อยทุกคนที่เข้ามา ทุกคนที่ติดตาม และก็ดูบทความต่างๆ ให้จบ รับรองว่าเราจะได้เบสิกแน่นอน แต่ไม่ได้บอกว่าดูแล้ว แต่ไม่ทำตามนะ อันนั้นจะไม่มีใครช่วยได้ นะเป็นคนที่จะมาถ่ายทอด เป็นคนมาบอกกล่าว แต่คนที่จะลงมือทำก็คือตัวเรา